ผสมใช้ถังฉีด
ครับผมเช็ค
ฉีดช่วงเย็น
ครับ
ทีนี้เมื่อกี้ สามเดือนเราปลูกใช้ฉีดฮอร์โมนบ่อยไหม การฉีดฮอร์โมนใบ
ก็ถ้าเราฉีดยาฆ่าแมลงทีเราก็ผสมไปด้วย
เอาผสมเลยในตัว
ครับผม
อ๋อไม่ต้องไปเสียเวลาแล้วอ่า
ลดต้นทุนครับผมไม่ต้องมาให้ปุ๋ยตั้งหาก
ฉีดยาแมลงผอมฮอร์โมนมาใส่ไปเลย
ครับผม
ทูอินวัน
ครับผม
นะครับเราใส่ ก็ก็อันนี้เทคนิคในการ ดูแลรักษา
ครับ
การขนย้ายก็ เทน้ำก็หิ้วไป
ขึ้นรถ
ขึ้นรถ
ครับ
ต้องห่อถุงอะไรไหม
ถ้าเอาไปวางตามหน้าร้านใกล้ๆภายใน
ปกติ อืม
ใกล้ๆแถวนี้ก็คือไม่ต้องไม่ต้องห่อครับแต่ถ้าไปต่างจังหวัดไกลๆต้องห่อเพราะว่าบางทีการเรียงการซ้อนไปบนรถสิบล้อเนี่ยมันจะไปทับกันใบและดอกจะ
ใส่รถสิบล้อ
ครับผม
รถสิบล้อนี่ใส่ไปกี่ชั้นไม่รู้เนี่ย
หลายชั้นครับผมเรียงได้เยอะมากๆ
รถหนึ่งเคยใส่ได้สักกี่ต้น
ประมาณมันได้บัวฉัตรประมาณพัน พัน
ถ้าบัวหลวงบัวหลวงนี่น้อยหน่อยนะ
ครับผม ครับผมบัวหลวงมัน
ตอนนี้ต้นมันสูง
ครับผมบัวหลวงมันจะทำกระถางสิบสองนิ้วได้อย่างเดียว ก็จะได้เป็นพันเหมือนกันแหละครับ
เป็นพันขึ้นไปถ้าบัวนี่แหละไอ้พวกบัวผันบัวสีนี่
บัวผันนี้ก็ได้ประมาณเจ็ดแปดร้อยครับ กระถางเล็ก
น้อยกว่า น้อยกว่าบัวหลวงเหรอ
ครับผม
เราใส่ไม่ไม่ได้มากอ่ะเออ
เอ้ยไม่ใช่ ใส่ใส่ได้มากกว่า
เออนั่งมากกว่านะ
ครับผม
อืมอาจจะเป็นน้ำหนักของหลักพันขึ้น
ครับผมพันขึ้น
อืม ก็ก็ลดค่าใช้จ่ายนะ งั้นก็ดูว่าส่งบัวทีหนึ่งขั้นต่ำสิบห้าบาทหรือห้าสิบบาทก็ ตีง่ายหนึ่งหนึ่งหนึ่งพันกระถางก็คูณกันไปก็ หลักหมื่นแล้วฮะ
ครับ
ส่งทีก็อันนี้เราไปจำหน่ายทุกวันมีจำหน่ายส่งทุกวัน
ทุกวันครับผมออกทุกวัน
ออเดอร์ทุกวัน
คือของต้องขายได้ทุกวัน
เดี๋ยวเราค่อยคุยเรื่องรายได้นะอันนี้เราไปดูเรื่องของบัวสีก่อนบัวผันก่อน
ครับ
ต่อไปจะพาไปดูเรื่องของ ดูบัวหลวง
ครับ
นะฮะงั้นมาจุดนี้เราได้ทั้งดูการทำบัวประดับบัวผันแล้วก็บัวหลวงส่ง นะฮะจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศอันนี้ก็ทราบแล้วว่าเราส่งอะไรบ้างส่งมาเลเซียสิงคโปร์แล้วก็ตลาดใหญ่บ้านเรา
ครับผม ครับ
นะฮะใกล้ๆคือคลองสิบห้าแล้วก็ตามต่างจังหวัด
ครับ ครับ
งั้นตรงนี้เป็นแหล่งแหล่งที่ ที่เป็นเรียกว่าแหล่งผลิตรายใหญ่
ครับ
นะฮะรายใหญ่ของประเทศไทยนะที่สร้างมาเนี่ยแต่ของจังหวัดปทุมธานีก็เป็นแหล่งใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ถึงนำรายได้เข้าจังหวัดนี่ก็มหาศาลนะ
ครับ
ถึงจะได้มีรถบัวสีไพรออกปิ้งหลายคันนะครับ
ครับ
ตอนนี้เราจะให้ทราบข้อมูลตรงนี้ก่อนแล้วก็จะไปดูเรื่องของการทำบัวหลวงนะ
ครับ
บัวฉัตรนะในส่วนนั้นต่อไป
ครับ
แล้วก็จะพาดูเรื่องของบัววิกตอเรียบัวกระด้งตอนนี้ก็มีแหล่งทำบัวกระด้งเหมือนกันแล้วก็
ครับ ครับผมผลิตเหมือนกัน
พาดูเรื่องของการนะฮะแล้วก็เรื่องของ การอะไรเตรียมดินปลูกอีกแปลงหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับจุดนี้เราจะเห็นว่าเรื่องของ เขาเตรียมดินนะฮะเตรียมดินที่ไปปลูก อันนี้ก็ ทั้งดินบัวที่ทราบคือเรื่องของอันนี้เราเตรียมดินไปปลูกบัวอะไรบ้างฮะ
แต่ตอนนี้ปลูกทั้งบัวสีแล้วก็บัวฉัตรครับผมบัวหลวง
ก็จะมีทั้งบัวปลูกบัวหลวงแล้วก็บัวประดับบัวผันนะ
ครับผม ครับผม
ก็อย่างนี้ขนาดจะเป็นไซส์สิบสองนิ้วใช่ไหมฮะ
ครับผมสิบสองนิ้ว
ที่ที่แหล่งดินเราไปดูตรงไหนแล้วก็ไปเรียกมายังไงครับแหล่งดิน
คือว่าเราจะไปขุดตามลำโดงที่เขาทำนาครับ แล้วก็ตามร่อง
ตามร่อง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 นาเนาะทีนี้เพราะนาจะมีร่องน้ำไว้สูบน้ำเข้านา
ครับผม ครับ
ก็จะส่วนใหญ่แล้วเป็นลักษณะดิน สีดำนะดินก็ดิน
ครับผมดินดำหน้าดิน
ทีนี้ดินไปเอาเนี่ยมันมีน้ำอยู่ด้วยป่ะ
มีครับผม
อ๋อต้องไปล้วงเอามา
ครับผม
ตักมาเลย
ครับ
อ๋อตักมาเลยนะฮะ
ครับ
ก็จะเป็นเหลวๆเนาะในภาพนี้
ครับ
แล้วก็มาที่เวลา ไอเราใส่ดินเนี่ยใส่เยอะไหมหรือใส่จะไม่เห็นเนี่ย
ใส่ไม่ขนาดนี้ครับผมใส่เท่าที่เห็น
อ๋อ ปาดหน้าเลยปาดหน้าให้เรียบ
ครับผมปาดให้เรียบแล้วก็ไปตากแดด
แล้วก็ขนย้ายไปลงแปลงที่เราจะ
ดำ
จะดำก็
ครับผม
หนึ่งแดดถึงสองแดด
ครับผม
เราเตรียมแต่ละครั้งนี้เยอะไหมครับประมาณสักกี่พันกระถาง
เยอะครับ หลายพันครับ บางทีก็เป็นหมื่นกระถาง
อ๋อเป็นมันแล้วแต่ว่า
แล้วแต่บัว
ได้ได้ต้นพันธุ์มาได้ออเดอร์สั่ง
ครับผม ครับผม ได้หน่อเยอะได้หน่อน้อย บางครั้งหน่อเราก็ต้องรอ
อืม
ครับผม
แต่มันสอดคล้องกันว่าเฮ้ยตอนนี้เตรียมพร้อมปลูกแล้วหน่อต้องมา
ครับผม คือเราจะกะระยะได้
เห็นว่าดินคือเรามองคือเป็นดินเหนียวแหละล้วนๆเลยตะกอนดิน
ดินเหนียวครับผม ครับ
นะครับ สีนี้ สีคือถ้าเราดูสีแล้วก็คงจะได้เป็นดินที่ดี
ครับผมดำ
สีคล้ำดำคล้ำ
ครับ
ถ้าดินดีไม่ต้องลองก้นด้วยคิวแล้วขี้มูลสัตว์ไม่ต้องลองแล้ว
ครับผม ไม่ต้องลองครับ
ใช้ดินเลยอ๋อ
ใช้ดินได้เลย
อันนี้ก็ลักษณะของการเตรียมดินที่จะไปปลูกนะฮะ
ครับ
เมื่อเรา ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอย เตรียมดินนะ
ฟักดินใส่กระถาง
พวกดินใส่กระถางแล้วก็จะเราเรียงมายังแปลงที่เราเห็นเมื่อกี้นะ
ครับผม ครับ
จะเป็นแปลงบัวหลวงแปลงปลูกบัว
สี
ประดับสีบัวบัวผันต่างๆก็จะนำไป ตากแดดก่อนหนึ่งถึงสองแดด
ครับ
นะฮะก็ลงเข้าไปในพื้นที่แล้วก็พร้อมปลูก ครับก็วันนี้เป็นโอกาสดีเราเจอลูกค้าผู้รับบัวไปจำหน่ายก่อนอื่นขอขอทราบชื่อชื่ออะไรฮะ
ผมชื่อหนึ่งครับ
ชื่อหนึ่งนะครับไม่ทราบว่ามาจากไหนกันเนี่ย
มาจากพิษณุโลกครับ
มาพิษณุโลกมารับบัว
ครับผม ครับผม
ส่วนใหญ่ร้านรับบัวอย่างเดียวหรือว่ารับไม้อื่นไปขาย
ก็ทั้งมีทั้งบัว ไม้คลองสิบห้า ไม้ใบ แล้วก็พวกไม้จัดสวนทุกชนิดนะครับ
อื ม อืมเรา มีร้านเองหรือว่าเราไปส่งส่งเขาไง
อ๋อ ผมเปิดร้านเองด้วย แล้วก็วิ่งส่งในพิษณุโลกทุกร้านในพิษณุโลกครับ
อ๋อแล้วครับ
ครับผม
ถ้าเป็นบัวในทุกร้านเลย
ทั้งบัวทั้งไม้ใบทั้งทุกอย่างครับ
อ๋อ ก็โอเคครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของเปิดร้านเองแล้วก็เป็นพ่อค้า
ไม้จัดสวน
คนกลางนะรับส่งพวกไม้ประดับในในส่วนหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกนะครับวันนี้มารับบัวอะไรไปบ้างครับเนี่ยที่สวนบัวศรีไพร
ก็ มีบัวสี
ครับ
ส่วนมากตอนนี้จะเป็นบัวสีครับ
บัวสีนะฮะอื
ครับผม เป็นบัวสีแล้วพวกไม้น้ำ
ม
พวกขาแดง กก อะไรพวกนี้ครับ
อืม
ทั่วไป
อ่า วันนี้รับบัวไปสักกี่ร้อยครับเนี่ย
น่าอยู่ที่ประมาณสองร้อย
สองร้อยกระถาง
สองร้อยกระถางครับ
ที่มามามาขึ้นบัวบ่อยไหมมารับบัวไปขายบ่อยไหมช่วงเดือนหนึ่ง
ก็เดือนหนึ่งจะวิ่งสองครั้ง
สองครั้ง
ครับผม
อ๋อเดือนสองครั้งขั้นต่ำก็ประมาณสองร้อย
ขั้นต่ำก็ประมาณสองร้อยครับสองร้อยกระถาง
สองร้อยสองกระถางอ๋ออันนี้ก็เป็นเป็นจุดหนึ่งเรื่องของ อ่าผู้ประกอบการหรือผู้ที่นำบัวจากจากแหล่งผลิตโดยตรง นอกจากแหล่งนี้เรารับจากแหล่งอื่นไหมหรือส่วนใหญ่เราขายประจำตรงนี้
ถ้า ถ้าถ้าเกิดเป็นบัวจะเป็นวิ่งที่นี่ที่เดียวไม่เคยวิ่งที่ไหนครับ
ถ้าเป็นบัวเป็นบัว อ๋อเป็นไงบ้างที่นี่ครับบัวเขาสวยเลี้ยงได้ดี
ก็ใช้ได้ครับ ใช้ได้สวยราคาก็ใช้ได้ครับ
ราคาถูกไหม ราคาใช้ได้คือถูกนะฮะ
<laughs> น่าฟัง
ราคาถูกบัวสวยงามนะก็มารับที่บัวที่ศรีไพร
ครับผม
อันนี้ก็ไปไกลถึงพิษณุโลก จากนี้ไปก็ประมาณ
ก็ประมาณ
ห้าร้อยหกร้อยกิโล
ครับ
นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งถือว่าเป็นร้านรับประจำเป็นแหล่งใหญ่
ครับผม ใช่ครับฟาร์มใหญ่
มาแล้วนี่ ได้บัวไปพร้อม
ก็ได้ครบทุกอย่างครับ
ได้ครบทุกอย่างนะครับถือว่าเป็นแหล่งที่ว่าวันนี้ก็เป็นลูกค้าโดยตรงลูกค้าประจำ
ได้ครบ
เห็นว่าหนึ่งที่เรามาถ่ายทำนี่คือหนึ่งนอกจากเห็นเรื่องของแหล่งผลิตแล้วก็บัวมีคุณภาพ สวยงามนะครับลูกค้าประจำหลากหลายที่ก็มารับตรงนี้ไปนะครับอันนี้ก็มีทั้งบัวแล้วก็ไม้อย่างอื่นก็เป็นแหล่งพ่อค้าคนกลางนะก็ทั้งจำหน่ายเองด้วย ที่ถามนิดนึงไอ้บัวนี่เราขออนุญาตถามเรื่องราคาเรารับตรงนี้ไปมาราคาเท่าไหร่เนี่ย
สิบห้าบาทครับ
สิบห้าบาทกระถางสิบห้าบาทไปถึงปลายทางเราจำหน่าย
ก็ประมาณยี่สิบสามสิบ
ยี่สิบสามสิบ
ยี่ห้าสามสิบตอนนี้
ถ้าขายหน้าร้านก็จะแพงขึ้นหน่อย
ครับผม หน้าร้านก็ห้าสิบ
ห้าสิบบาทนะ
หกสิบ เพราะตอนนี้น้ำมันแพง <laughs>
น้ำมันแพงรับสิบห้าไปขายห้าสิบบาทก็ดูแล้วกันนะว่า คนกลางก็จะมีกำไรในส่วนหนึ่งนะฮะคนทำบอกสิบห้าบาทก็พอใจแล้ว ดังนั้นบางครั้งคนกลางก็อาจจะได้ราคาแต่ยังว่านะครับบัวไปมันก็ต้องไปดูแลไม่ใช่ว่าไปขายแล้วได้หมดเลยก็ต้องดูแลบางครั้งหมดเลยก็ได้กำไรเยอะถ้าไปดูแล กว่าขายหมดก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายตามมานะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของลูกค้าประจำในในสวนบัวศรีไพรนะฮะคุณหนึ่งจากพิโลกก็มารับบัวจากนี้ไปจำหน่ายนะวันนี้ก็รับไปสองร้อยนะซึ่งเราเห็นมีการ เห็นว่าลักษณะการการขึ้นบัวนะการจำหน่ายขนส่งก็จะมีลักษณะวิธีการ เพื่อทำมาจะแพ็คหรือบรรจุได้มากที่สุดนะฮะจะมีการหุ้มใบเห็นใบหุ้มพอหุ้มใบแล้วก็เรียงกระถางซ้อนกันแล้วใช้มีจะมีไม้ไผ่นะวางที่ปากกระถางเพื่อเพื่อวางกระถางกันกระถางกันช้ำกันกระถางเลื่อนนะครับอันนี้ลักษณะวิธีการขนส่งบัวไกลทางไกลๆ
กัน กันช้ำ
อุติไปถึงเรามันมันมีช้ำบ้างไหม
ไม่มีครับเขาเขาเลี้ยงดีครับ
ไม่มี เรื่องดีมาก
คนเลี้ยงฝีมือ
อ่าเรื่องฝีมือคนเรื่องฝีมือนะครับงั้นปลูกบัวมีฝีมือแล้วยังการลำเลียงการขนส่งต้องมีฝีมือด้วยนะครับบัวจะได้ไม่ช้ำไม่เสียหาย ไปขายดอกก็ยังมีอยู่นะคนซื้อก็พอใจ ต้องขอขอบคุณคุณหนึ่งคุณคุณหนึ่งมากครับที่จากพิโลกมารับบัวให้ความรู้เรื่องของ
ครับผม
ในเรื่องของการจำหน่ายปลายทางแล้วก็การขนส่งนะขอบคุณมากครับผม
ครับผมสวัสดีครับดีครับสวัสดีครับ
ครับ ดูการปลูกขยายพันธุ์ด้วยบัวฝรั่งด้วย กระถางพลาสติกนะฮะอันนี้ขนาดสิบนิ้ว อันนี้เราใส่ดินเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็นำดินไป ตากแดดให้สัก สักหนึ่งแดดพอมันหมาดนะฮะพอดินหน้าดินเริ่มแห้ง เราได้ต้นพันธุ์มาแล้ว นะ ได้หน่อมาแล้วนะครับแล้วก็เตรียมดินปลูกเลยนะแล้วก็ เหมือนเดิมครับคือเราก็พยายามที่จะ ตรงกลางนี่แหละปลูกตรงกลาง ทำเป็นแอ่งไว้ เพื่อที่จะฝังตัว หน่อหน่อพันธุ์เรานะฮะ ได้แล้วเราก็เตรียมลงไปฝังลงไปนะฮะ ฝังลงไปให้ส่วนของยอดลอยขึ้นมา แล้วก็มือปิด นะฮะเง่าไม่ให้มันลอยเพื่อป้องกันไม่ให้มันลอยขึ้นมา พอเสร็จแล้วเราก็ไปเติมน้ำ นะฮะ นะเมื่อเรามีน้ำ ก็เอาน้ำใส่ นะการปลูกนี้ดีอย่างคือไม่ต้องไปอนุบาลในภาชนะอนุบาลแล้วเราก็ไปตั้งเลย ตั้งในที่แดดลำไรไปสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วค่อยย้ายไปตั้งที่แดด มันบัวไม่ต้องกลัวครับบัวก็ตั้งตัวได้เราก็นำไปตั้งที่แดดเลยเพื่อ มาให้มันเจริญเติบโตได้ดีขึ้นเพราะบัวชอบแดดอยู่แล้วนะเสร็จแล้วก็เอาเนี้ยมาเติมน้ำ นะ อันนี้ ทีนี้การใส่น้ำนะฮะเราต้องมันมันต้องใส่เต็ม กระถางนะเราใส่พอดีๆกับ ใบบัวที่มันลอยอยู่นะฮะ สมมติว่าถ้าเราดินไปดินไปตากแดดสักแดดนึงดินมันหมาดแล้วเนี่ยเราเติมน้ำแล้วน้ำจะใส น้ำก็จะไม่ขุ่น ที่น้ำไม่ขุ่นเวลาแดดสมก็ทำให้ใบในสังเคราะห์แสงได้เร็วขึ้น สร้างอาหารได้เร็วขึ้น อันเขาแนะนำเคล็ดลับคือ นำดิน ดินเหนียวมาดินดินเลนมาแล้วก็ไป ตากแดดสักหนึ่งแดด อันนี้เราก็อนุบาลพันเลี้ยงไปเรื่อยๆนะ นะสุดท้ายอันนี้ได้ตัวอย่างนี้ นะฮะพอได้นี้แล้วก็สักหนึ่งเดือนนะบัวเริ่มแตกใบนะครับเริ่มแตกใบเริ่มต่างๆมันก็จะขยายพันธุ์มาเรื่อยๆเห็นไหมกระถางไซส์เดียวกัน จากหนึ่งหน่อเหมือนกันก็เลี้ยงมันจะเกิดใบขึ้นมา มีดอกแล้วก็ไปจำหน่ายได้ นะอันนี้ส่วนใหญ่แล้วแบบนี้คือเหมาะที่จะนำไป ปลูกขยายพันธุ์เพื่อจำหน่าย หรือหรือจ่ายแจกอันนี้ก็ถามมีดอกไหมก็มีดอกนะฮะ เลี้ยงไปก็มีดอกแต่ดอกจะไม่ใหญ่ไม่สมบูรณ์เพราะฐานะมันเล็ก อันนี้เหมาะที่จะทำเป็นไว้จำหน่าย ไว้ขาย นะ อย่างนี้ก็ถ้ามีดอกก็กระถางได้ประมาณ ร้อยบาทนะฮะ ลงทุนแพงไหมก็ กระถางใบหนึ่งก็สิบตีสิบบาทดินเหนียวอีกสักห้าบาทนะครับ ที่เรามีต้นพันธุ์เองอยู่แล้วก็เมื่อกี้บอกแล้วมันมีหนึ่งต้นมีหนึ่งกระถางกันหน่อเยอะแยะเราได้เยอะแยะเลยได้ที่จะทำเป็น เป็นต้นพันธุ์ได้หลายกระถาง เพราะบางครั้งบัวมันแน่นแล้วก็จะแตกหน่อแตกหัวเยอะแยะ อันนี้ก็พร้อมที่จะไปจำหน่าย รอเลี้ยงให้มันมีดอก นะทำมันสักครบเดือนเราก็อาจจะใส่ปุ๋ยให้ให้เด้งดอกบ้าง แล้วก็แตกดอกออกมาเอง นะ อันนี้ในลักษณะของการปลูกในภาชนะภาชนะขนาดเล็กต่อไปเราจะพาไปดูเรื่องของการปลูกบัวฝรั่งในภาชนะขนาดใหญ่ นะ ทีนี้บอกแล้วว่าการปลูกบัวในภาชนะขนาดใหญ่มันจะต้องปลูกในแนวราบ แต่เราปลูกเพื่อจำหน่ายแล้วก็ปลูกตรงกลางกระถางอะมันขึ้นมาเอง เสร็จแล้วเวลาวิธีการได้อย่างเงี้ยจะปลูกยังไงในปลูกแนวราบปลูกยังไง พอปลูกในภาชนะใหญ่ก็ปลูกอีกคนละแบบกัน ก็จะพาไปสาธิตในเรื่องของการปลูกบัวฝรั่งในภาชนะใหญ่ ว่าการปลูกจะปลูกอย่างไรนะซึ่งเรามีต้นพันธุ์ สาธิตอยู่แล้วนะฮะก็จะพาไปดูที่ที่ ที่แปลงเลย ครับโดยทั่วไปการปลูกบัวฝรั่งเพื่อปลูกดูสวยงามนะครับบางครั้งก็จะใช้ภาชนะขนาดใหญ่เนี่ยเมื่อกี้เราดูแล้วคือภาชนะขนาดเล็กที่เราปลูกเพื่ออนุบาลพันธุ์เพื่อจะอาจจะเป็นจำหน่ายหรือไว้เปลี่ยน แต่นี้เราปลูกถาวรเนี่ยมันจะอยู่ได้นานครับมันต้องไปเปลี่ยนบ่อยๆนะ สองปีค่อยเปลี่ยนครั้งก็ได้นะก็ลักษณะอ่างที่เราใช้คือขนาดแปดสิบเซนเมตรหนึ่งแล้วก็เมตรยี่สิบ นะทีนี้ก็ปลูกก็อยู่ได้นานไม่ต้องไปเปลี่ยนดินบ่อยอันนี้เติมน้ำอย่างเดียวใส่ปุ๋ยเติมน้ำก็ให้ดอก แล้วก็อยู่ได้นานที่ถ้ามันแน่นแล้วก็แบ่งให้ปลูก นะขยายพันธุ์เหมือนเราทำเมื่อกี้นี่นะก็ได้นะก็เหลือต้นแม่นะไว้ ก็จะได้พันธุ์ใหม่ก็จะได้พันธุ์ไปจำหน่ายแล้วก็ได้พันธุ์ดู ด้วยนะครับอันนี้ลักษณะของการเลือกปลูกเลือกภาชนะปลูกขนาดใหญ่นะซึ่งต่อไปจะสาธิตในการปลูกนะการปลูกฝรั่งกับปลูกยังไงนะครับปลูกด้านไหนของอ่าง การพิจารณาดูเรื่องของหน่อดูยังไงบ้างในการปลูกก็จะพาสาธิตในการปลูกต่อไป ครับในการปลูกบัวฝรั่งในภาชนะปลูกขนาดใหญ่นะครับเมื่อเราเมื่อกี้เราได้ต้นพันธุ์ที่เราอนุบาลแล้วโตแล้วมีเริ่มมีดอกเราเห็นว่าเออนี่คือน่าจะเป็นพันธุ์นี้อย่างนี้ก็คือพันธุ์มังคลาบน ที่มีดอกสีส้มแสดนะ ที่เราไม่เราปลูกจากจึงหน่อนะครับเมื่อกี้มันก็จะ เจริญเติบโตมีใบแล้วก็มีดอกนะฮะ ที่ในการปลูกบัวฝรั่งบอกแล้วว่าบัวฝรั่งเนี้ยเจริญเติบโตในแนวราบ นะ ในแนวราบเราก็ต้องปลูกนะครับดูหนึ่งว่าหนึ่งอันไหนด้านไหนเป็นยอดส่วนยอดนะครับเราดูก่อนนี่ส่วนเป็นยอดมีจะมีใบออกมาใบเล็กนะเราดูแล้วนะที่ในการปลูกบัวฝรั่งต้องปลูกชิดขอบด้านใดด้านหนึ่งนะของอ่าง แล้วให้ยอดเนี่ยพุ่งไปตรงกลาง เพราะว่าการเจริญเติบโตมันในแนวราบจะมีช่วงเวลาระยะทางในการเดินตัวนี่ได้นานขึ้น นะมันจะทิ้งทิ้งเง่าแล้วก็เติมไปยอดใหม่ไปเรื่อยๆนะเมื่อเรารู้แล้วว่าต้องปลูกชิดขอบ ถ้าเราชิดเลือกขอบนี้ก็แล้วก็ล้วงปลูกเลยนะฮะล้วงเอามาปลูก นะ